กราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ครับเด้อ บ่ใครมีคลิปสิลงพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งดอกโพทะเล อันนี้ก็คือดอกโพทะเลนะครับ อำเภอโพทะเลอยู่พิจิตรแต่ว่าต้นโพทะเลอยู่บางปะกงเด้อ <laughs> อยู่คนละหม่องครับ ดอกโพทะเลก็เป็นดอกสีเหลืองพี่น้องเนี่ย ใบก็คือใบโพ มีดอกสีเหลือง เวลาบานจะสีเหลืองอะมีเผิ่งพร้อมไหม ยามมันหุบจะกลายเป็นสีนี่ครับพี่น้องเนี่ย จะกลายเป็นสีม่วงวะ จะเป็น สองสีพี่น้อง ยามบานที่สีเหลืองนี่เห็นป่ะ ดอกงามดี คือ นี่คือต้นโพทะเลครับ ยามหุบเราจะเป็นสีออก ม่วงม่วงบ่มันสีหยังนี่ สีชมพู ต้นไงครับต้นนี่ บางคนอาจจะบ่รู้จักว่า นี่ก็คือโพทะเลนะครับเด้อ ต้นใหญ่ครับอยู่นี่ข้างบ้าน ดอกไม้ชายทะเลครับ กำลังออกดอก นานี่กำลังออกดอกพี่น้อง ดอกตูมดอกบาน ใบก็คือใบโพบ้านเฮานี่นะครับ แต่ว่าดอกอันสิบ่คือ ดอกสีงาม สีเหลือง ตอนบานสีเหลืองตอนหุบก็สิสี ม่วงม่วง มือสีชมพูกับบ่ฮู้น่ะสีนี่